ครับ คุณป้ามา เจอรีโมทเรารีโมทรีโมทเบอร์ไว้บนโทรทัศน์กุญแจลูกเสือ เฮ้ย อย่าแย่ ทำไมทำไม อ๋อยางคนบ่ให้แลนตำรวจเกือบไปยิง แน่ ถูกต้องถูกต้องถูกต้องหลายมิดเลย เอาอย่างดิ เฮ้ยอย่าหวังอย่าหวัง โตอันนี้เด้ออย่าหวังเด้อ หวังอย่าหวังเออมัน อ๋อให้เลยทำแลน ทำเลนอุ้ย มันมันมันมีปืนไฟฟ้า โอ้ย มันเห็นไป เสียงของเล่นเด็กน้อย เออเจอของเอาไว้เล่นเอาไว้เล่นห้ามเกมเลย อุ้ยอีกละ เอ้า ไม่ได้ยินเลย คนนี้ไม่ได้ยินว่ะ หูแตกเออตำรวจมา เออซื้อก็ได้ซื้อก็ได้ซื้อของก็ได้ มาอย่างไรเอาอะไรซื้อเลย ของขวัญปิดไม่ได้วะ อ๋อ โอ้ย กับดักใส่ กับดักไปโดนโดนตกลงตายเลย แน่ คนนี้ได้ยินได้ยินได้ยินเต็มหูแล้วเฮ้ย มันเห็นนี่น่า เอาเอาเฮ้ย เลเซอร์ มึงเจอรีรีบูท เฮียเฮียอีกนะลูก โอ้เอาจังไหนเงินกับพ่อซ้ำ เงินตายไปแล้วนี่ เฮ้ยหวัง เจอเจอไว้ห้านเกมเลย ของขวัญโบของเล่นเต็มเลย เออนี่เสียงคน เออนี่เสียงเสียงอะไรเนี่ย อืม เจอลาดหกเจอเจอ เจอโยนกระดาษแล้วกระดาษแล้ว เออ นี่ ยาฮู มัน เฮ้ยตำรวจซื้อเห็นได้ไงเนี่ย เอาไอ้แค่อะไร ไปทางไหนอ่ะ อ๋ออยู่นี่ก่อน จะบึงกองไว้ เฮ้ยนะ เฮ้ยไม่เห็นคนแล้ว คนจะเห็นผมเดี๋ยว เฮ้ยอีกละ มันเห็นผมไปแล้วอ่ะแต่มันโทรหาตำรวจอีก ไอ้คนนี้ ระวังเรื่องมันโทรหาตำรวจเลย ไปเลย แน่ มันเห็นได้ไงนี่ ปักคนไอ้เหี้ยเลย มันจะโทรหาตำรวจอีก อีกละโทรหา มันโทรหาตำรวจอีกละ เดี๋ยวเดี๋ยวผู้หญิงคนนี้มันมัน นุ่งมันเสื้อสีเหลืองโทรหาตำรวจเลย ระวังเด้อมันโทรหาตำรวจตำรวจเออเห็นผม อ๋อเห็นซ้ำมันเห็น มันตาบอดจีมันบ่เห็นผม มันบ่เห็นผม ผู้หญิงคนนี้มันตาบอดจี มันบ่เห็นผม เฮ้ยตำรวจมันอยู่ไหนเนี่ย แล่นไปนี่นี่นี่ตำรวจมา เอ้าตำรวจแล่นอย่างเกาะ อยู่ไหนตำรวจไปแล่นอย่างเกาะ อ๋อแอบไปร่างกายเฮีย มันหนีผมไปอ่ะ รีเครื่องไว้ดี มาหรือเปล่า เว้ย มันเฮ็ดเองนี่ ตำรวจเกือบเห็นผมไปแล้วว่า อุ้ยจังไหนก็กุญแจเอา ซื้อไว้เออ เว้ย รีบทันรีบทัน กี้เกือบผมรีบทันนะ อ๋อขึ้นลิฟต์เสย ร้องมันมีกามหรือคนมันมีกาม <gasps> ตำรวจเออมันเห็นได้ไงไอ้เหี้ย มันมันแลนเด้อ มันเห็นคนมันมีกามเลย อ๋อ โอ้ โอ้ตำรวจบ้าเป็นบ้าเลยตำรวจก็เป็นบ้าแฮงเลย โอ้เนาะห่างเอ้ยเนาะ ติดตามกดไลค์กดแชร์ของเมนด้วยบ๊ายบาย